สวัสดีท่านผู้ชมด้วยนะครับผมนะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง NiNick และในตอนนี้นะครับผมเราก็อยู่กันในช่วงรีวิวมังงะนะครับโดยมังงะที่ผมจะเอามารีวิวในครั้งนี้นะครับผมนั่นคือเรื่องนี้ครับผมนะรักนี้ผีจัดให้นั่นเองนะครับผมซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเท่าที่ผมไปเช็คมาล่าสุดนะผมทางฝั่งญี่ปุ่นเนี่ยเขาออกมาแล้วทั้งหมด 5 เล่มนะครับผมส่วนทางบ้านเราก็นี่เลยครับผมนะออกมาพร้อมกันถึง 2 เล่มเลยนะครับผมนะโดยลิขสิทธิ์เนี่ยจะอยู่กับทางสยามอินเตอร์คอมิกนะครับผมซึ่งเรื่องนี้นะครับผมราคาต่อเล่มเนี่ยก็ตกอยู่ที่155 บาทนะครับผมแต่ถ้าหากว่าคุณเนี่ยสั่งผ่านเว็บไซต์ของสยามอินเตอร์นะผมนะทางหน้าร้านของเขาอ่ะจะตกเล่มละ 131.75 บาทนะครับผมนะ ซึ่ง ได้พูดกันตามตรงนะผมระหว่างคุณไปซื้อเรื่องนี้อยู่หน้าร้านกับสั่งเว็บเนี่ยราคานั้นได้ไม่ต่างกันมากครับผมนะในเว็บเนี่ยมันแพงกว่านิดหน่อยประมาณแบบ 3-4 บาทนะครับผมนะถ้าเผื่อแบบรวมค่าส่งแล้วนะครับผมนะเพราะฉะนั้นแล้ว ระหว่างคุณไปซื้อเรื่องนี้อยู่ที่หน้าร้านกับสั่งเว็บราคาไม่ค่อยต่างกันสักเท่าไหร่นะครับก็สำหรับตัวเรื่องนะครับผมนะก็จะเล่าไปที่ตัวของพระเอกนะครับผมซึ่งเขาเนี่ยเป็นหนุ่มหน้าตาตืดชืดนะผมไม่มีอะไรโดดเด่นนะครับเขามีชื่อว่า โทริอิโนซุมุนะครับผมเนี่ยคนนี้นะครับนะอยู่มาวันนึงเนี่ยได้มีนักเรียนหญิงคนใหม่นะครับผมนะเข้ามาเรียนอยู่ในห้องนี้นะครับผมนะซึ่งตัวเธอนั้นเนี่ย ชื่อว่าคิริชิมะเคียวโกะนะครับผม แต่ว่าตัวเธอนั้นเนี่ยไม่ได้มาแค่คนเดียวครับดันมีวิญญาณพ่วงท้ายติดมาด้วยนะครับผมนะซึ่งตัวของพระเอกนั้นเนี่ยเป็นคนเดียวที่เห็นนะครับผม นะและเธอนั้นเนี่ยก็ได้นั่งโต๊ะอยู่ข้างๆของพระเอกด้วยนะผม แต่ว่าเจ้าผีตัวนี้เนี่ยอยู่นิ่งๆไม่เป็นนะผมนะก็จะพยายามก่อกวนนี่นั่นไปเรื่อยๆนะครับผมนะซึ่งทำให้ตัวของพระเอกนั้นเนี่ยเขาไม่มีสมาธินะผมแล้วก็รู้สึกอยากจะช่วยเหลือตัวของนางเอกนะผมนะเขาก็จะพยายามพูดคุยอะไรต่างๆนะผมนะเพื่อที่จะช่วยเหลือนางเอกนะผมเนี่ยอย่างนี้ก็จะพยายามแบบถามว่าเป็นอะไรไหมเป็นอะไรหรือเปล่านะผมนะจนแบบผีเปลี่ยนเป้าหมายอ่ะ นะไม่ยุ่งกับนางเอกแหละมายุ่งกับพระเอกแทนนะผมนะ นี่ก็จะเป็นจุดเริ่มต้นนะผมเรื่องราวของทั้งคู่ นะครับ นะพร้อมกับผีอีกหนึ่งตัวก็ทีนี้เราก็มาดูตัวของรูปเล่มที่ 1 กันนะครับผมนะอันนี้ก็จะเป็นทางหน้าปกนะครับผมเนี่ยก็จะมีตัวของนางเอกของเรื่องนะครับผมนะพร้อมกับผีเนี่ยมาเปิดตรงกระโปรงนิดๆเนี่ยเห็นกางเกงในนิดหน่อยนะฮะ นี่ก็จะเป็นตรงสันนะผมนะโดยสีตรงนี้เนี่ยก็จะออกไปทางแบบสีชมพูสีแบบมาเจนต้าอะไรพวกนี้นะฮะ นี่ก็จะเป็นด้านหลังนะผมพร้อมกับในเรื่องย่อนะครับผมนะโดยเรื่องนี้เนี่ยถูกจัดเรทอยู่ที่ 18 บวกนะผมในหมวด Comedy Romantic Supernatural นะครับ ทีนี้เรามาดูตัวของปกในกันนะครับผมนะ ซึ่งปกในเนี่ยก็จะ มาเป็นอย่างนี้เลยฮะเป็นผีเนี่ยเปิดกางเกงไม่ใช่สิเปิดกระโปรงนะครับผมนะตัวของนางเอกนะฮะ อันนี้ก็จะเป็นตรงสันนะครับผมจะออกไปทางแบบสีชมพูม่วงๆหน่อยนะซึ่งผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะว่ามันเรียกว่าสีอะไรอ่ะ อันนี้ก็จะเป็นแบบ มุมมองของทางฝั่งพระเอกนะผมนะที่เห็นผีเปิดกระโปรงแล้วชี้ให้ดูเนี่ยนะครับผมนะคุณผีเนี่ยเขาแบบ service ให้คุณพระเอกเขาเลยนะ เนี่ยคุณผีนี่เขาโผล่มายันตรงนี้เลยนะครับเนี่ย <laughs> นี่ก็จะเป็น ตรงรองปกนะครับผม เนี่ยก็จะเหมือนกับข้างหน้าแต่ว่ามันจะซูมเข้ามาอีกนะครับ เปิดเข้ามาปั๊บก็จะมีอยู่ทั้งหมดจำนวน8ตอนนะครับผมนะทั้งหมด นะครับส่วนเรื่องของลายเส้นเนี่ยก็น่าจะเห็นแล้วตอนช่วงที่ผมเล่าเนื้อเรื่องนะครับผม เดี๋ยว แปลว่าเปิดให้ดูแบบเพิ่มเติมก็แล้วกันนะครับ ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมนะสำหรับเล่มที่1นะครับผม ต่อมานะครับผมนะตัวรูปเล่มของเล่มที่2นะฮะก็จะเปลี่ยนสีเนาะนะก่อนหน้านี้เนี่ยจะออกไปทางแบบสีชมพูนะผมแต่ทางนี้เนี่ยจะออกไปทางแบบ สีเขียวผสมฟ้าหน่อยๆนะครับผม ก็จะเป็นตัวของนางเอกนะครับผมแล้วก็มันจะมีผีเนี่ยมาดึงเนี่ยเขาเรียกว่าอะไร โบอ่ะ ผมก็เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะฮะ นี่ก็จะเป็นตรงสันนะครับผมนะก็จะเป็นสีเดียวกับตรงชื่อตรงนี้แหละนะครับ อันนี้ก็จะเป็นด้านหลัง นะครับผมนะซึ่งตัวของในเรื่องย่อเนี่ยก็เหมือนเดิมเลยนะครับผมนะเหมือนกับของเล่มที่1เลยแทบไม่มีตรงไหนเปลี่ยนเลย นะครับที่เรามาดูตัวของปกในนะครับผม นี่ปกในก็จะเป็นอย่างนี้นะผมนะเป็นคนผีเนี่ย แบบกลางๆเสื้อออกมาหน่อยอ่ะ ตรงปกคอ นี่ก็จะเป็นตรงสันนะครับ ใช่ครับนี่อันนี้ก็จะเป็น ฝั่งมุมของพระเอกนะฮะนี่พยายามแบบไม่มองนะผมนะแต่ผีก็แบบจะ service อย่างเดียวเลย ซึ่งคุณผีก็ยังโผล่มาอยู่เหมือนเดิมนะ แต่ว่าทางฝั่งนี้เนี่ยจะต่างจากเล่มหนึ่งนะเล่มหนึ่งเนี่ยมันจะเป็นแบบดำล้วนเลยแต่ว่าเล่ม2เนี่ยมีรูปของนางเอกเพิ่มเติมมานะผมเป็น ชุดว่ายน้ำนะครับ ก็สำหรับเรื่องนี้นะครับผมก็ตรงตามชื่อเรื่องเลยครับผมรักนี้ผีจัดให้นะฮะก็คือคุณผีเขาเนี่ย เป็นผีที่ชอบ love com อ่ะชอบอ่าน love com นะผมเวลาเขาเห็น พระเอกกับนางเอกเวลามี moment อยู่ด้วยกันเนี่ยผีมันจะชอบมากๆนะผมในเรื่องนี้เนี่ยผีมันเลยแบบพยายามจะ service พระเอกอ่ะให้พระเอกมันสนใจนางเอก ให้มารักกันอะไรพวกนี้นะครับผมนะตัวผีเนี่ยก็พยายามชงช่วยเรื่องนี้ นะครับ ผมใช้คำว่า 90% เลยดีกว่าพวกฉาก service ในเรื่องนี้เนี่ยผีมันแบบมันจัดการให้เลยอะ ในเรื่องนี้นะผมจะมีแบบบางจุดน่ะที่คุณอ่านไปแล้วอ่ะจะให้ความรู้สึกเหมือนคุณอ่านโดจิน18บวกอะนะครับซึ่งก็ไม่ต้องแปลกใจนะเพราะว่าคนวาดคนนี้เนี่ยถ้าที่ผมไปสืบมานะรู้สึกว่าก่อนที่เขาจะมาเขียนเรื่องเนี้ย เขาเคยวาดโดจิน18บวกมาก่อน นะครับผมนะมันเลยทำให้ในเรื่องเนี่ยมีแบบบางช่วงอ่ะที่แบบได้ feel แบบโดจิน18บวกอ่ะแต่ว่ามันไม่มีแบบฉาก แบบแก้ผ้าพวกนี้นะ แค่แบบได้ feel อ่ะผีเรื่องนี้เนี่ยนอกจากจะเป็นแม่สื่อคอย service แล้วนะครับผมยังกวนตีนเก่งด้วยนะครับผมนั่นในเรื่องเนี่ยจะมีแบบหลาย moment อ่ะที่ผีอ่ะมันจะกวนตีนพระเอกเว้ยถ้าให้ยกตัวอย่างก็อย่างเช่นแบบช่วงท้ายเล่มหนึ่งอ่ะ ช่วงท้ายเล่มหนึ่งเนี่ยจะมีอยู่ช่วงหนึ่งที่พระเอกเนี่ยเขาไปติวหนังสือที่บ้านนางเอกนะผมพระเอกเนี่ยมันแบบมันมาคุยกับผีแบบจริงจังเลยแต่ว่าผีเนี่ย มันดันกวนตีนแทนและคู่ moment ของพระนางเนี่ยก็ทำออกมาได้น่ารักนะถึงแม้ว่าผีแบบมันจะคอย service นะแต่ว่าแบบช่วงที่แบบว่าเป็นแบบ puppy love แบบรักใสๆอ่ะของคู่พระนางอ่ะผมว่าเขาเขียนออกมาได้ค่อนข้างดีครับผมนะทำให้เราแบบอ่านแล้วเรายิ้มตามได้นะครับก็ให้สรุปเรื่องนี้โดยรวมผมเป็นอีกหนึ่ง love com ที่ทำออกมาได้ตลกสนุกนะผมพวกฉาก service อะไรต่างๆเนี่ยอยู่ในระดับที่เยอะกำลังพอดีนะผมนะไม่เยอะจนอึดอัดนะครับและก็ moment ของคู่พระนางที่วาดออกมาได้ค่อนข้างน่ารักทำให้เราอ่านแล้วเรายิ้มตามได้นะผมและก็คุณผีแม่สื่อนะผมนะที่คอยพยายาม service นะผมนะ มีทั้งแบบ service แบบ พวกแบบเปิดกระโปรงนางเอกอะไรพวกนี้นอกนั้นไม่พอนะผมนะกวนตีนพระเอกบ่อยด้วย <laughs> ก็สนุกดีครับผมเรื่องนี้ผมก็นี่รอเล่มต่อไปเลยนะครับผม ก็น่าจะมีเพียงเท่านี้นะครับผมนะสำหรับ การรีวิวเรื่องนี้นะครับผม เจอกันใหม่ในวิดีโอต่อๆไปนะครับ มาที่ว่าแน่ต้องแพ้กับลานะครับเพราะว่าลาไปก่อนสวัสดีครับผม